สวัสดีครับ มาขี่มอเตอร์ไซค์ ชมบรรยากาศโดยรอบๆของ ตลาดนครปฐม บิ๊กคลีนนิ่ง ล้างตลาดล้าง ของร้านค้าก็จะ หยุดนะฮะ ให้ความร่วมมือ เพราะเขาจะมีการมาฉีด พ่นยาฆ่าเชื้อ ตรง ตลาดแต่ละจุด ฉะนั้นวันนี้ก็ คนก็จะน้อย บางคนอาจจะบอกเงียบเหงามันก็คงเงียบอะครับเพราะว่าต้อง หยุดเพื่อทำความสะอาด รอบๆเมือง รอบๆตลาด ต่างๆ ปกติข้างๆนี่ก็จะเป็น ร้านค้าแม่ค้าขายผักขาย อาหารสดอะไรเงี้ยครับ แต่วันนี้เป็นวัน คลีนนิ่งครับล้างตลาด ก็ขอความร่วมมือหยุดหนึ่งวันนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เขาก็มาขายตามปกติ ร้านแยก ดูแล้ววันนี้ก็ไม่ค่อยมีรถหรือว่า ประชาชน แย่เท่าไหร่ พักผ่อนอยู่บ้านครับว่าให้ ทางเจ้าที่เขาได้ ทำความสะอาด ล้างตลาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ รอบๆตลาดแล้วก็ บริเวณที่เป็นร้านอาหารสถานที่ขายอาหารต่างๆอันนี้พวกเราก็ให้ความร่วมมือ เพราะว่าแต่ละที่ แต่ละจังหวัดที่เขา มีการ เพิ่ม ประชากรที่ ติดโควิดเพิ่มเติมครับ เราก็ให้ความร่วมมือนะครับไม่อยากไป เจ้าที่ที่เขา พยายามช่วยเหลือพวกเรา ทำความสะอาดล้าง ยาฆ่าเชื้อหน่วยงานต่างๆเขาก็มาร่วมกัน ให้ความร่วมมือนะครับ เราไม่ต้องบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นทำไมได้อย่างนี้อะไรเงี้ยก็ให้ ผู้มีความรู้ความสามารถที่เขา มีความรู้ด้านนี้เขาได้บริหารจัดการในการป้องกันฆ่าเชื้อโรค เพื่อให้ พวกเราได้ อยู่กันอย่างปลอดเชื้อโรคครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เราก็นำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ชม ในลักษณะของ การบริหารจัดการ เรื่องการป้องกันและฆ่าเชื้อนะครับ ว่าโดยการวันนี้เขาก็จะงด การขายอย่างซอยสองเนี่ยเขาก็งด งดวันหนึ่งเพื่อทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ขายต่อครับขายตามปกติครับแต่ว่าประชาชนก็คงต้องใช้ความระมัดระวัง ก็คือป้องกันนะฮะสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ ออกจากบ้านนะครับ ก็คือช่วยกันป้องกันตัวเองก่อน ส่วน เรื่องของใหญ่ๆอย่างไรก็เดี๋ยวทางศูนย์เขาทางเจ้าที่เขาก็จะบริหาร ดูความประเมินนะครับประเมินอีกทีหนึ่งว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้พวกพวกเราได้ปลอดเชื้อปลอดโรคครับมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ